และด้านหน้าเนี่ยเราก็เจอกับกองกำลังแก๊งไก่น้อย มากันเป็นฝูงเลย แต่ว่าข้าไม่กลัวหรอกข้าก็แค่รอเวลาเพื่อที่จะวิ่งเข้าไป S S S เหลือคนสุดท้าย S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  หมดตี้สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมนายกล้าฉายาหมัดเขวี้ยงควายวันนี้ผมจะมาโชว์วิชาหมัดไฟ ต่อยพื้นติดไฟ กระโดดหมุนตัวเตะพื้นติดไฟ เป็นวิชาใหม่ในปี 2022 แต่วิชาเก่าผมก็ยังอยู่นะแย็บซ้าย2ทีตีศอกตีเข่าเตะก้านคอเสร็จแล้วยกมือไหว้คนดูเป็นหนึ่งที <laughs> เหมือนเหงาอ่ะ <laughs> ไม่ได้เอาตัวพี่กล้ามาเล่นนานต้องออกกำลังกายสักหน่อยนะฮะ วันนี้ครับพามาดูกิจกรรมใหม่เป็นหมัดเพลิงอัคคีปี 2022 ครับมาพร้อมชุดมวยปล้ำแบบใหม่ด้วยนะกิจกรรมก็เป็นแบบปาลูกดอกเล่นง่ายมากก็คือเราเนี่ยต้องมีเพชรก่อนถ้าไม่มีเพชรเล่นไม่ได้นะจริงๆไม่ต้องบอกก็ได้เนี่ยมาเริ่มกันเลยฮะมันจะมีแบบปาทีละครั้งกับปาทีละ5ครั้งนะผมจะเล่นแบบทีละ5ครั้งครั้งแรกเนี่ยมันคิด39เพชรก็เกลือแน่นอนนะต้องเลื่อนดูทางขวาด้วยผมกลัวเดี๋ยวของใหญ่มันไปซุกอยู่ด้านขวาอีกเดี๋ยวกดเลยนะปั๊บ2ก็ยังไม่ได้ปั๊บ3ครับ3ก็ยังไม่ได้ปั๊บ4ฮะ ยังเกลืออยู่ปั๊บ5เกลือเหมือนเดิมปั๊บ6ปั๊บ7ปั๊บ8ปั๊บ9 10 11 12 13 14 15 16 16ปั๊บนี่คือได้ของรางวัลด้านซ้ายครบหมดแล้วนะพวกชุดมวยปั้มแต่ว่าหมัดเนี่ยยังไม่ออกนะฮะมาต่อกันที่ป้าบ17ยังเกลืออยู่18 19 20 21เอ้ย กว่าจะมา หมัด Ember Fist ตอนแรกคิดว่าจะไม่เกลือเท่าไหร่นะกิจกรรมนี้ที่ไหนได้เค็มพอประมาณแต่ว่ามันก็ได้ของรางวัลทางด้านซ้ายด้วยนะเป็นกระเป๋ากิ้งกือกล่องดวงใจแล้วก็ชุดมวยปั้มนะครับเท่ากับกิจกรรมนี้ได้ของรางวัลใหญ่ทั้งหมด4อย่างนะฮะ ชุดนี้มันชื่อแพ็ค Aero Star นะครับ1เซตมี4ชิ้นนี่มันนักมวยปั้มทีมชาติไทยบ่นี่แดงขาวน้ำเงินขาวแดง ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋ากิ้งกือนะฮะคืออะไรครับเนี่ยกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือเกี่ยวอะไรกับมวยปั้ม เวล1 2 3หน้าตาประมาณนี้นะใส่ไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์ได้เลย ส่วนนี้ก็เป็นกล่องดวงใจหัวหน้ากากมวยปั้มนะมีโลโก้ AA อยู่ด้วย ส่วนหมัดเนี่ยมันชื่อว่า Ember Fist ระวังกระดูกไว้ให้ดี Ember เนี่ยมันแปลว่าถ่านที่คุอยู่ถ่านที่ยังไม่มอดส่วน Fist มันแปลว่ากำปั้นเพราะฉะนั้นสองคำนี้รวมกันก็น่าจะแปลว่าหมัดกำปั้นเถ้าถ่านร้านหมูกระทะ <laughs> ร้านหมูกระทะมายังไง ก็เป็นหมัดที่สวยกว่าหมัดไฟอันเก่าแบบชัดเจนเลยนะครับ ออร่าเนี่ยมาเป็นแผ่นเลย นี่ถือโชว์หน้าล็อบบี้คือแบบว่าเข้ากับชุดมวยปล้ำมาก ต่อยทีนึกว่าการ์ตูนอนิเมะปราณหมัดอัคคี ในส่วนของเสื้อนักมวยปล้ำก็ซ่อนเกาะอย่างเดียวไม่ได้ซ่อนเป่านะฮะ เฮ้ยและเท้าแดงนี่มันคืออะไร อ๋อ รองเท้าที่ได้มาจากโปรเติมเงินไง รองเท้านอนเป็ดแดง พอมาใส่กับชุดนี้ก็เข้ากันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใส่คู่นี้ลงไปเล่นผมว่าน่าจะดีกว่าคู่เดิมนะครับ บวกความแบ๊วขึ้นอีก 20% โอ้อย่างหล่อ <laughs> สรุปราคานะครับ กิจกรรมนี้โดนไป 1,619 เพชร หรือประมาณ 450 บาท โอ้ไม่ไหวแล้วตลกรองเท้า <laughs> รองเท้านอนเป็ดแดง ไหนขอจัดไป 1 บทเพลงสิ
Mr. Snake on the mix.
วันนี้เดี๋ยวมาลองหมัดใหม่กันในโหมด 4v4 นะครับ และใครเขาเลียไมค์ ไมค์สะอาดหมดแล้วมั้งน่ะ เอาละมาลุยกันนะครับกระผมเด็กชายกล้าแห่งบ้านโคอีแลง วันนี้ผมจะมาโชว์วิชาหมัดเพลิงอัคคีที่ฝึกฝนมาอย่างยาวนาน ด้านหน้าผมเนี่ยมีศัตรูวิ่งมาคนหนึ่ง ผมนี่นั่งรอจังหวะเลยและวิ่งเข้าไป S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  ลงไปดึง ด้านหน้าตรงมาอีก2คน เก่งจริงก็เข้ามา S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  เอา ต่อยล่วงหนึ่งแต่ว่าโดนลัดไปอีกหนึ่งโอ้จบกัน
First blood. Double kill.
ผมไก่ครับโทษ ไม่เป็นไรให้อภัย <laughs> ตั้งชื่อซะน่าสงสารเลย เอาหมดแล้วเหรอ เพิ่งต่อยไป2คนเองโธ่อดโชว์วิชายุทธเลย มาเข้าสู่เกมที่2 เกมนี้ผมก็จะเลือกซื้อเป็นเกราะอย่างเดียว เพราะว่าอาวุธที่ดีที่สุดเนี่ย มันก็คือพลังหมัดที่ฝึกฝนจนถึงขั้นสุดยอดนั่นเอง เรามาดูหมัดกับชุดกันก่อน และนี่ก็คือ เอ้า แล้วใครเขามายืนขวางจอ อาทิตย์ป.4 เจ้ามายืนมองข้าทำไม เจ้าอยากจะฝึกวิชาอย่างนั้นเหรอ ขั้นแรกเนี่ยเจ้าต้องออกหมัดรัวๆ แล้วก็กดย่อรัวๆเพื่อฝึกกล้ามเนื้อต้นขาแบบนี้ เอ้า ไปแล้วเหรอ เจ้านี่ไม่ตั้งใจเรียนเลยนะ อุตส่าห์ตั้งใจถ่ายทอดวิชาให้อย่างดี เอาละเด็กชายกล้าวิ่งตรงมาด้านหน้า มี airdrop ตกลงมา จังหวะนี้ขอคลานเข้าไปเก็บก่อน แล้วมีศัตรูตรงมาทางนี้ เหมือนจะเดินแบบมึนๆ นี่คนหรือบอทเนี่ย เดินมึนๆนะเราอะ
First blood.
เอส หมัดเดียวพอ เราไม่อยากรังแกคนเมา และที่ฐานเห็นคนนั่งอยู่แวบๆ แต่ว่าด้านขวาเนี่ย มันมีคนวิ่งเข้ามาชาร์จ เอา อาทิตย์ป.4 ใครทำเจ้า เดี๋ยวข้าจะล้างแค้นให้ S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  เรียบร้อยแตกหนึ่ง อดทนไว้เพื่อน รวมกันตายหมู่ แยกกันอยู่เราก็ตายอยู่ดี นิ่งๆไว้ ศัตรูวิ่งเข้ามาเจ้าไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวข้าจะโชว์วิชา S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 
Double kill.
S หมดตี้ <laughs> เป็นยังไงล่ะ กระบวนท่าวิชาหมัดเพลิงอัคคีปี 2022 ที่ข้าฝึกฝนมาอย่างยาวนาน สามารถต่อยศัตรูตายได้ภายในหนึ่งกระบวนท่า สีเอฟเฟกต์หมัดนี่เหมือนไอปราณทันจิโร่นะครับเนี่ย ปราณตะวันใช่ไหม ว่าไงอาทิตย์ป.4 เจ้าสนใจจะมาฝึกกับข้าอย่างจริงจังหรือยัง เจ้าฝึกย่อขาไปก่อน เอ้า ไปแล้วเหรอ ฝึกได้2 วิ เลิกซะแล้วไอ้คนนี้ เจ้านี่ช่างไม่ขยันฝึกเอาซะเลย แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะเก่งดั่งอาจารย์ เอาละเกมที่3เรายังคงใช้หมัดคลุกวงในเหมือนเดิม ด้านหน้ามีคนวิ่งมาหนึ่ง จังหวะนี้เราต้องวิ่งเข้าไปทำระยะใกล้ๆ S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  ฟาร์มาสอย่างเจ้าแล้วจะมาสู้กับหมัดอัคคี
First blood.
ไปฝึกมาใหม่นะ เดี๋ยวข้าจะรอให้เวลา100 ปี และด้านบน อันแน่ นอนอาบแดดแล้วเราอ่ะ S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  <laughs> หมวกแตก
Double kill.
หงอคงซี และด้านหน้า มันมีทหารหนีทัพวิ่งตรงไป เอ้า แล้วทำไมเจ้ายิงทีมข้าอย่างนั้นล่ะ มานี่สิ S S
Triple kill.
เอ้า ตายเลยเหรอ <laughs> ร่างกายเจ้าเนี่ยช่างบอบบางกว่าที่ข้าคิดไว้ แค่สะเก็ดหมัดเพียงผิวเผิน ก็สามารถทำลายอวัยวะภายในเจ้าได้ในพริบตา ได้ดูหนังจีนมากไปปะเนี่ย ว่าไง เบอร์2ถึงกับมายืนมองหน้า เจ้าสนใจจะเข้าสำนักข้าไหมล่ะ สำนักข้าเนี่ยเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด ย่อหนึ่งทีนี่คืออะไร ย่อแบบว่าให้ความสนใจใช่ไหม เอาละเกมที่4แล้วนะ เกมนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดการได้เนี่ย เราก็จะได้บูย่ามาอย่างแน่นอน และด้านหน้าเนี่ย เราก็เจอกับกองกำลังแก๊งไก่น้อย มากันเป็นฝูงเลย แต่ว่าข้าไม่กลัวหรอก ข้าก็แค่รอเวลาเพื่อที่จะวิ่งเข้าไป S S
First blood.
S เหลือคนสุดท้าย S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 
Ace!
หมดตี้ วู้ <laughs> โอ้โห อย่างมัน คนละหมัดสองหมัด สมกับวิชาที่ฝึกมานานกว่าพันปี ต่อยทีเดียวแตก จริงๆ น่าจะเป็นแก๊งนอนๆเขากำลังหัดเล่นอยู่นะ วิ่งกันดุกดิกดุกดิกไปไล่ต่อยเขาซะหัวแตกหมดตี้เลย ซ้ำศพหนึ่งด้วยคืออะไร ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหมัดใหม่ หมัดไฟเพลิงอัคคีปี 2022 แล้วก็ชุดนักมวยปล้ำนะฮะ ก็สวยไหมไม่ค่อยสวยหรอก มีแค่หมัดนี่แหละที่เอาไว้ใส่เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะสุ่มหรือว่าจะผ่านนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ